นะพี่ว่างนะ ได้กูมาใจดำไหม แต่เบี้ยกูอยู่แค่บ้านโล มึงเอามายี่สิบแล้วกูได้มันรถไปเอาสามสิบหน่วยต่อเดียว นะ
ได้ได้
เออ
กูชี้ตังค์ยี่สิบกูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์ยี่สิบดิ กูชี้ กูชี้
ตั้งยี่สิบที่ไอ้ไรดีโลก
ตังค์ยี่สิบดิ
เขายีไกไปเลยอย่างมัวอยู่ เขาไปยี่สิบบาทไอ้กับไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะ
ว่า
ไปไปไป
พี่ว่างพี่ว่างเนี่ยตังวีวีวีชิป ตอนเดียวพี่ว่างไปไปเอาชามชิปนูหมาผมนะ
เออ
เนี่ยเจ๊นะ
เออมึงคราวแต่เดี๋ยวใจกูมาแน่ ปนแล้วแหละเปรตนู้ไม่ลบแล้ว ไอ้เด็กบูเพื่อนเอาเบียร์จะได้บูเออ เนี่ยก็ว่าแล้วอย่างหัวเพื่อนเอาเบียร์จะแล้วอย่างหัวไอ้บู
มามามาอย่าเบียร์ผมเบียร์ชี้นู
อ๋อ
อู้ชี้นูในโบ
อ้าว ใจปนนั้นน่ะ
ปีปีปีว่าง
ใจอ่ะ
ปีปีว่างไปเอาไปที่ที่ปีว่าง นะปีว่างนะ
ได้เดี๋ยวว่ากูเรื่องอยู่แก่เพียกเขามาอีกที่เดี๋ยวกูได้มันไปไว้เดี๋ยว ไปเอาจำทิพย์แก่เพียกให้
อันนี้
เออ
กูชี้ตังค์ยี่สิบเลยที่กูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์ยี่สิบเลยที่ กูชี้
มันรำคาญกับเด็กบ้านนี่ไอ้กู กูยังแต่ใบอาทิตย์
ฮันนี่ดีมาว่ายี่สิบ
รู้กัน มึงตอนมาจานจำทิพย์นะ
ว่า
เออตอนมาจำทิพย์ต่อเดียวเอาไปตอนมากัน
พี่ว่าง วีวีพี่ว่างตอนมาจำชิปแต่พี่ว่าง เป็นใบอาชีพพี่ว่างตอนมาจำชิป
อาจารย์เบียร์ตอนจำทิพย์ก่อนเนี่ยนะ ไอ้ไรมาเบิกธนาคารกูเป็นนั่น ไปเอาธนยามนั้นกลับไปเอาก่อนจำทิพย์บาท จำทิพย์บาทได้มาแล้ว งง เอาไปเนี่ยจำทิพย์บาทเอาไปเลย
ได้ได้ก็พอเป็นชิปไปแล้วกู
อ่าช่วย ยื่นเลยจะพูดแกจะไม่ตามเวลาได้ก็เบียร์จะแล้วเออ แต่ใจไม่ตามไปละเดี๋ยวก้องจนไปเดี๋ยวก็พูดระบาดหนึ่งหลังร้อยกู เปรตจริงพอแต่โบนี้ เลี้ยงเปลืองการทุก เด็กพี่อันก็โรมาน้อย เมาเบียร์กูปนได้ใจแปดสิบบาท เราก็จัดเวทนะอ่ามาเหล่าตวงเหล่า เจอไรอะเตออะ
จ้าจ้าจ้ามาดีจ้าปะดาปะดาดีดี
เจอไรอะ
จือจือกองน้องปีแกง
อ๋อน้องไอ้แกง
จับ ดีดีดีดูจักปีแกงกัน
ไม่รู้จักเพื่อมันมาโจ้เบียร์กูไปแปดสิบบาท หัวมันเปรต บ้า
หรือที่เหรอ
ใจอ่ะ
ผมมีใจมาจากเหมือนกันทำปีแกง ไอ้แกงมันปีด อยู่ที่กับโบ
อ๋อ ใจ